ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นงวดนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด ฟัน หนึ่ง เจาะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดห้า และ เจ็ดแปด ชุดสี่ตัว เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ตัวกัน สามห้า และ สองหนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ